แค่8คะแนนครับโอ้โหถ้าหวานเย็น จบรอบแบ่งกลุ่มนี้มาอันดับ2เพราะว่าโอ้โหงานยากเลยครับ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบีบนะครับวันนี้ต้องเอาชนะให้ได้ครับ โยนบอลมาลูกนี้ยังไม่ผ่านครับ โจดีดให้มาเอาครับติดทางเจ้าตาครับลงมาแล้วครับ
ปิดครับ โอ้ดีครับจะแทงให้ต้านะฮะ ดูเพื่อนนิดนึงนะฮะสปีดนะฮะ
จ่ายให้เพื่อนไม่ดูน้ำหนักเลยครับแม่ ตานี้ต้องบอกว่าถือว่าเป็นนักเตะที่เบสิกก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ
น้ำหนักที่ส่งนะฮะ นิดนึงครับนิดนึงนะฮะดูเพื่อนกันนิดนึงนะฮะ
เจ็บครับ
ขอโทษกันนะครับ
ต้องดูด้วยแม่วันนี้ถุงมือนี่ถอยมาใหม่เลยนะครับอีกย้ำอีกครั้งครับในหนังแท้ครับ โอ้โหสองทีมรุ่นเดียวกันเลยเนี่ยครับตัวท็อปเลยนะครับตัวนี้
โอ้นางแท้ครับทั้งสองทีมนะฮะ
หนังแท้เลยครับ
ผู้รักษาประตูนะฮะ
หนังนี่ทำมาจากหนังจิ้งเหลนนะครับ โอ้โหขวามือนี่ต้องบอกว่าเป็น หนังตุ๊กแกครับเหนียวหนึบเลยครับ
ตุ๊กแกนี่มีตายในท้องอะไรไหมครับ ตุ๊กแกที่ตายในท้องกบโอ้โหนี่ ครับหลุดขึ้นมาครับอยู่ที่ เอมาที่ติครับ ติแทงมาฉลับนิดนึงครับเนาะนะฮะนามาที่โจ ลูกนี้ครับว่ายังไงนะฮะแฮนด์บอลนะฮะ
โอ้โห
โดนมือเจ้าเอนะครับ
ใช่ครับใส่หัวครับเหมือนเขาบอกอะไรโดนมือแฮนด์เหรอครับ
โอ้ยถ้าโดนมือไม่แฮนด์นี่ต้องโดนอะไรครับถึงจะแฮนด์นะฮะ
โอ้โหโจอะไรวะโดนมือแฮนด์ครับ
ต้องบอกเลยว่ารายการนี้นะฮะใน รอบต่อไปนะฮะเราจะมีการจับตามองถึงนักเตะยอดเยี่ยมด้วยนะฮะ
ใช่ครับโดยเฉพาะ16ทีมเข้าสู่แชมเปี้ยนลีกครับเดี๋ยวผมจะจับตาดูเป็นพิเศษเลยครับ
ใช่ครับก็คือเป็นนักเตะที่อยู่ในรายการ แชมเปี้ยนลีกเท่านั้นนะฮะที่จะได้คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมครับนักเตะยอดเยี่ยมเพราะว่านอกจากเล่นดีแล้วก็ต้องนิสัยดีด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับโอ้รางวัลนี้เซอร์ไพรส์เลยนะครับ
บ้านพร้อมที่ดินนะฮะ
ใช่ครับบ้านพร้อมที่ดินครับรถซุปเปอร์คาร์1คันครับ
ในวงเล็บต้องไปผ่อนเอาเองนะฮะ
ต้องผ่อนครับต้องผ่อนครับผมช่วยเจจาไฟแนนซ์อย่างเดียว
หากินง่ายนะทุกวันนี้นะหากินง่ายแบบนี้นะดึงดูดมากเลยนะ <laughs>
ใช่ครับ
มาที่เจ้าโจ้เจ้าโจ้แทงมาลูกนี้โอ้ลูกนี้จ่ายแรงเกินไปครับจากให้ไก่นะฮะ โอ้โห หวานเย็นเกือบโดนครับ
ถ้าจะเป็นนักเตะยอดเยี่ยมได้เนี่ยนิสัยต้องดีด้วยนะครับนิสัยดีด้วยเล่นดีด้วยครับ
หน้าตาไม่จะเป็นใช่ไหมหน้าตา
ไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นครับ
ฝีเท้าอย่างเดียวนะฮะ
ใช่ครับแม่อาจจะเซอร์ไพรส์ด้วยอาจจะมีบัตรโอ้อาบน้ำให้เลย
โอ้โห
โอ้โหเนี่ย มันตื่นตาตื่นใจตรงนี้แหละครับ ต้องหมายเหตุนิดนึงนะครับ
ผมขอเสนอชื่อคนหนึ่งนะฮะเจดนี่นะฮะนักเตะยอดเยี่ยมนะฮะ
ใช่ครับ
เจดแบ่งผมด้วยนะได้รางวัลนะแบ่งผมด้วย
สำคัญเลยคือสำคัญเลยนะครับสำคัญเลยนะครับจะต้องไม่เคยผ่าน
ผมล็อบบี้เลยนะ
ผู้หญิงมาก่อนเลยครับ
โอ้เปลี่ยนไปตั้งแต่รอบแรกแล้วฮะตกไปแล้วคุณตกไปแล้ว
โอ้โห
เปลี่ยนไม่ผ่านผู้หญิงนะผ่านแต่ผู้ชายมานะฮะ
โอเค
อะไรแม่
รับรองครับเดี๋ยวได้น่าจะลืมหลังไปเลยครับ
นี่ ในที่สุดซุปเปอร์เจดก็ค้นพบตัวตนที่แท้จริงนะฮะ ที่มาเตะฟุตบอลบ่อยๆนี่ก็คือมาดูผู้ชายใช่ไหม
ก็มาดูเนี่ยแหละครับว่าช่วงนี้เขาเทรนแบบไหนล่ะครับ
โอ้โห
แต่เทรนนักกีฬานี่มาแรงนะครับ
เอาแล้วจังหวะนี้ครับยิงโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับ
โอ้โหหวานเย็น
เกือบได้แล้วครับ Bird phone
ยังไงครับเล่นไปเล่นมาก็แป้ครับ
โอ้โหหวานเย็นครับสงสัยอยากเจอทีมอันดับหนึ่งนะฮะ
โอ้โดนลูกนี้สรีระนี่แตกต่างครับ
ครับขอโทษกันนะ
ใช่ครับเจ้าติตัวเล็กกว่าครับ
อันนี้สำคัญนะจังหวะกระทบกระทั่งกันครับขอโทษกันดีที่สุดนะฮะ
ใช่ครับอยู่ในเกมก็เล่นกันเต็มที่ครับแต่ว่า
จากที่กำลังโกรธอยู่ก็หายโกรธเลยนะฮะหายงอนไปเลยนะฮะเพราะว่าเพื่อนมาขอโทษแล้วนะฮะ
ใช่ครับแม่บางทีคำพูดคำจาครับแม่เตะแล้ว ก็ขอโทษไปอ่ะสบายใจที่สุดแล้วครับ
เราเน้นมิตรภาพอยู่แล้วนะฮะเราไม่เน้นเรื่องของความรุนแรงนะฮะ
โอ้โหแล้วลูกนี้แตะลอดขามาได้ สุดท้ายจริงๆในลูกนี้แตะแล้วไม่ได้เล่นต่ออยู่แล้วครับผู้ตัดสินก็ไม่ได้เป่าให้นะครับต้าตรงข้างหน้าโอ้โหต้า โอ้โหทีนี้ต้องวิ่งลงมาช่วยแล้วเกมรับโดนยิง จังหวะจะซ้ำครับต้องเป็นทางด้านเจ้าตีครับงัดบอลทิ้งเลยครับ
โอ้ ดูครับเจ้าตีก็ดูหลุยส์โซเลสมานะฮะ ว่าจะสกัดด้วยท่าหลุยส์โซเลสนะฮะ
โอ้โหใช่ครับล่าสุดเลยครับ
ไม่ใช่ครับท่ายิงนะไอ้ฟันเหยียดของเขาเองนะฮะไม่เกี่ยวกันครับ โอ้นี่คุณพากกับผมได้เลยนะฮะเนี่ย
ได้เลยครับโดนเก๊กฮวยดูดเข้าไปแก้วหนึ่งได้เรื่องเลยครับ
เอาแล้วอู้จังหวะนี้ครับโดนสะกิดก่อนครับโอ้โหไม่งั้นเข้าทางปืนเลยครับ
เอ้า โอ้โหคนเปิ
บาดเจ็บครับดูครับ
ดก็เจ็บครับ เท้าซ้ายครับเป็นทางด้านเจ้าตีแล้วครับเจ็บครับ
อยู่หมายเลขหนึ่งครับเจ้าตีนะฮะ
ดู ขณะที่เพื่อนเจ็บเราก็มาดูครับคืนนี้แชมเปี้ยนลีกมี2คู่ครับมีอะไรบ้าง
เชลซีนะฮะผมว่าน่าเป็นเชลซีนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิด
คู่แรกครับบาสเซิลเอฟซีปอร์โต้ครับอีกคู่หนึ่งเป็นชาเก้04กับลิมาดริดครับ
เรอัลมาดริดนะฮะ
โอลิเวอร์พูล4 ปีเตะครั้งหนึ่งครับเล่นเหมือนบอลโลก
เพื่อสุขภาพนะฮะ
ใช่ครับ
แมนยูอยู่กลุ่มไหนฮะ
แมนยูกลุ่มที่ไม่เคยได้ ไม่เอาดีกว่าครับ
ไม่เอาไม่
เยอะไม่เอาไม่เอา
พูดนะฮะเราไม่มีการจับช่วงกันนะฮะ
ไม่พลาดพิงครับไม่พลาดพิง โอ้โหงัดลูกนี้ล้มไปเลยครับนี่เพิ่งฟื้นครับ
โอ้ฟาวครับ
โอ้โห
ยังไงครับ
ยังไงครับผู้ตัดสินเรียกก่อนครับมาครับนะมาก่อนครับ
มาครับ เป็นทางด้านของไก่เลย
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่นะครับ
เดี๋ยวนะดูนิดหนึ่งนะ ไม่ค่อยคุ้นหน้าเท่าไหร่นะฮะ
ใช่ครับบางทีอย่างเงี้ยนักเตะต้องฟังด้วยนะครับเพราะว่าผู้ตัดสินเขาควบคุมเกมอยู่ตรงสนามนะครับ
ใช่ครับ
บางทีเขาพูดก็เพื่อให้เกมเนี่ยมันเบาลงครับเล่นกันก็ต้องน้ำจิตน้ำใจกันด้วยครับ ใจเขาใจเราครับเหมือนที่สองพูดประจำนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เตะเขาเจ็บเราโดนเขาเตะเราก็เจ็บเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับต้อง ใจเขาใจเรานะฮะบางทีเราเตะเขาก็เจ็บเหมือนกับเราโดนเขาเตะด้วยนะฮะ
เรื่องนี้นี่สำคัญเลยครับ
ใช่ครับ เกมจากหนักก็จะได้กลายเป็นเบานะฮะ นิดนึงนะครับ
โอ้โหตานี่ตัวใหญ่ครับบังได้มาตี คืนมาอีกทีหนึ่งเต่าครับ ดีให้ไม่ผ่านแล้วแม่ลูกนี้ โอ้โหเกมค่อนข้างจะคู่ขี้สูสีดูดีมากเลยครับ
1-1นะฮะสกอร์ครับ
โอ้แล้วจะไปเล่นยากครับทีมต้องระวังนะครับ ดันขึ้นมาสูงเยอะเหมือนกันนะนั่นเบอร์โฟนไปตรงจริงลูกนี้ก็ข้ามคานเหมือนกันครับ
โอ้โหนี่นะฮะ พยายาม ทำทุกวิธีทางนะฮะทั้งลูกสั้นลูกยาวนะทางด้านของหวานเย็นครับตอนนี้ครับ
ทางสนามครับมีการเปลี่ยนตัวครับแค่เกมครับตอนนี้ เอาทางด้านเจ้าหนึ่งครับกลับลงสู่สนามอีกครั้งครับเป็นตัวรุกครับอีกคนหนึ่งครับ
นี่ครับ เติมผู้เล่นที่มีความรุกนะฮะความคล่องตัวในแผงเกมรุกนะครับ
ถึงบอลก่อนแล้วจิ้มมาตรงนี้มาทางด้านขวาครับเป็นหน้าเจ้าเออ้าวผู้ตัดสินเป่าให้ฟาวครับลูกนี้
ดูแล้วไม่ได้เปรียบนะฮะ
ใช่ครับ ให้เกมมันต่อเนื่องข้ามมาถึงฝั่งนี้แล้วดูแล้วเป็นทางด้าน เบิร์ดโฟนเสียเปรียบก็เป่าย้อนให้ครับ โอ้ได้ลุ้นเลยนะครับจังหวะแบบนี้ ระยะนี้ถือว่าอันตรายเลยครับ เยื้องมาทางด้านซ้ายครับเนี่ยลักษณะนี้น่าจะเท้าขวานะน่าจะถนัดกว่าเยอะครับ เลือกกำแพงมา4 คนโอ้โห2 คนก็น่าจะมิดแล้วนะครับ
กด L1 ค้างไว้แล้วก็กดสี่เหลี่ยมนะฮะ
โอ้โหนี่นะโอ้โหแหมผมบอกแล้ว2 คนก็น่าจะมิดแล้วนะครับ โอ้ เจอเจ้าต้าคนเดียวนี่คูณ2ไปเลยครับ ที่ดักต้ายืนคู่กับบอยนี่ แผ่นดินถึงก็ทรุดเลยนะตรงนั้น เอ้าจับซ้ายยิงโอ้โหฉาบมาลูกนี้ ยังเป็นเจ้าเอโฉบมาได้ครับเอาแล้วครับทีนี้เป็นหวานเย็นแล้วครับ พลิกตัวได้ให้มาหนึ่งแทงมาด้านขวาครับโล่งครับ ปิ๊กมองหาเพื่อนครับคืน ลองยิงซ้ายลูกนี้โอ้โห ผู้สาวประตูนี่ยืนมองแล้วด้วยนะครับ
โอ้นี่ครับสูงกันไปนิดเดียวเองนะลูกยิงด้วยซ้ายของหนึ่งเมื่อสักครู่ครับ เอาแล้วจับไม่ดีแล้วยิงลูกนี้ข้ามคานไปนิดเดียวนะยิง follow water นะตามน้ำนะ
โอ้โห ตามน้ำครับโอ้โหผมก็เกือบแปลไม่ทันเหมือนกันครับ
โอ้นี่นะ เกมนี้ยังมองไม่ออกเลยฮะ10 นาทีนี้กำลังจะผ่านแล้วนะฮะ
เอาแล้วอยู่ดีเลี้ยงไปอย่างนั้นทำไมล่ะครับติทำอะไรครับชามยังไงโอ้โหไม่ได้ยิงครับจึงต้องลงมาช่วยแล้วครับ เอาเหมือนกันครับเลยเห็นเพื่อนทำบ้างครับ โอ้โหแผงหลังเล่นอะไรกันครับตอนนี้หวานเย็นครับแม่จัดระเบียบใหม่ครับ1 โมงทิ้งเลยครับ
โอ้นี่ต้องตั้งกันใหม่เลย
โอ้โห ยังดีครับไม่เสียประตูนะครับ
โอ้
ทุ่มเดียวเดียวตะวันยังติดครับแม่ถุงมือยี่ห้อนี้ดีจริงๆครับ
เป็นหนังจิ้งจกที่ตายในท้องกบนะฮะหนังแท้ครับ
โอ้ ใช่ครับบริเวณฝ่ามือทำมาจากหนังตุ๊กแกด้วยนะครับโอ้ก็เหนียวนึบเลยแหละครับ
โอ้นี่ครับเป็น ดีไซน์รุ่นใหม่นะฮะ หาซื้อได้นะฮะ ที่มาอย่างเดียวนะฮะ
ใช่ครับ
ที่อื่นไม่มีนะฮะ
ด้านวัสดุด้านนอกนี่มาจากหนังจิ้งเหลนนะครับเคลือบเงามาเลยครับ โอ้โห แม่นี่ ยี่ห้อนี้สุดยอดเลย ดูว่าพี่แม่นี่เป็นไงครับชาวล็อกครับ โอ้โหนี่เอวิสเพสลีย์มาเองครับยังไงครับชาวล็อก ไม่ทันครับเนี่ยลูกนี้ โอ้ยังได้ตะข่ายช่วยครับ
เทิร์นบัคเกิลนะฮะ
ใช่ครับเป็นบัคเกิลครับ หยอดมาลูกนี้ก็เข้ามือผู้สาวตูครับ เผลอแป๊บเดียวครับฮาฮาไปเหลือ8 นาทีแล้วครับ เหลือเวลาให้เราพวกเราได้หายสัก8 นาทีครับกระดกมาลูกนี้บอลลอยโด่ง กิมกับชาม โอ้โห หมูต้อง2 คนแล้วครับแม่คนเดียวเอาไม่อยู่ครับไป
โอ้โหนี่ครับ ประกบ
แล้วดูติเอาอีกแล้วครับกล้าเล่นครับโอ้ โอ้โหปิ๊กให้มาลูกนี้ไม่ผ่านครับต้า เข้าปิ๊กสายให้ทีหนึ่งหนึ่งตบมา ลองยิงติดบล็อกครับโอ้โหหนึ่งบอกว่ากูลงมองรองเท้าแบบเขินๆนิดหนึ่งครับผู้แปลไปทางด้านนี้มันมาด้านนี้วะครับ เอ เจาะต้าจับโอ้โหเท้าซ้ายครับไม่ทันได้ยิงครับ
โอ้นี่ยังมีทางด้านของนะฮะเข้ามาซ้อนไว้นะฮะ แต่ลูกเตะมุมอยู่นะฮะทางด้านของหวานเย็นครับ
ใครจะขึ้นนำก่อนครับสอง
ยังมองไม่ออกจริงๆนะพี่บัตรนะ
เรามองตอนนี้อุ้ย
มันอยู่ที่จังหวะจบไหมฮะ
ใครไปเคาะประตูแล้วครับ
ยังไงครับ
โอ้โหมีดังเป้งครับ เคาะประตูครับประตูบอกว่ายังไม่หลับครับ ตบมาตรงกลางยังครับแม่เบอร์7เจอเบอร์7นี่ ไปทะลุขึ้นมายิง ตรงตะข่ายแล้วลูกนี้
ตะข่ายหลังนะพี่
ตะข่ายหลังครับ
โอ้นี่ครับเหลืออยู่7 นาทีฮะไม่ถึงด้วยครับ6 เศษๆนะฮะ
6 เศษครับ
แล้วหลุดขึ้นมาจังหวะนี้ครับของหวานเย็นครับมาที่เจ้าหนึ่งครับเจ้าหนึ่งเข้าขวาโอ้ยิงก็ไม่ตรงกรอบครับอยู่ที่จังหวะจบนะฮะ
ใช่ครับแม่แต่ละ
โอกาสพอๆกันเลยครับ
ตอนนี้นี่หวานเย็นนี่ถือว่าช่วง1 นาที2 นาทีมานี่ต้องบอกว่ามีโอกาสได้ส่องเยอะครับแต่ยังไม่เข้ากรอบครับ ต้องเน้นก่อนนะครับเริ่มจากยิงนะให้มันเข้ากรอบก่อนแล้วครับ
ใช่ครับ
ถึงจะได้ลุ้นมากกว่านี้ครับ
การเล่นฟุตบอลนะฮะเล่นยังไงครับที่จะเอาชนะได้ครับ
หลักการนะครับง่ายๆเลยครับ
ฟังไว้นะฮะเยาวชนนะฮะนี่เป็นความรู้ล้วนๆนะฮะ
อุ้ยหนึ่งหน้าประตูก่อนลูกนี้ ผู้ตัดสินชี้ให้ยังไงครับนะเตะมุมหรือเปล่าครับ
เป็นลูกเตะ
เอาไปลูกทุ่มครับลูกทุ่มครับ
ทุ่มใช่ไหมฮะ
ตอนนี้สกอร์มัน1-1ไปตัดเข้าตรงกลางไม่ได้ยิงครับโอ้โหโดนทางด้านเจ้าฉ่ำบล็อกไว้ครับ โยนมาอีกทีหนึ่งโมงตัดเข้ากลางหนึ่งตั้งซ้ายโยกได้ยิงครับแม่ก็ติดบล็อกอีกครับโอ้โหวันนี้กองหลังนี่เข้ากันเร็วจริงๆนะเบิร์ดโฟนครับ
ใช่ครับ ใช่ครับโดยเฉพาะเจ้านะครับไอ้บอลนี่เรียบร้อยครับ
โอ้โหโรนัลโดครับ
โอ้โห โรนัลโด บราซิลใช่ไหมฮะ
ใช่ครับนี่ โอ้โห
โอ้โห
เผลอแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวต้าท้องไปแล้วครับ
ต้องบอกว่าแมตช์ที่แล้วนะฮะที่ ตีเสมอแจกแต้มสูสีก็คือต้านะฮะแล้วแมตช์นี้ก็โหม่งขึ้นนำนะฮะ
นี่ครับจะเปลี่ยนตัวต้าได้น้ำหนักต้องเท่าๆกันครับ
ต้องเท่ากัน
เดี๋ยวเราคอย
โอ้นี่เป็นกล้องหลังครับ
ใช่ครับโอ้โห
โอ้นี่
นี่แผนนี้นี่ลักษณะเหมือนจะอุ่นแล้วล่ะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ตั้งรับเลยครับนี่นะ ตามตำราของมูรินโญ่เลยครับ
ใช่ครับเนี่ยเราเป็นขนาดโค้ชบาสนะครับ
โค้ชบาสนะฮะไม่ใช่ฟุตบอลนะฮะเป็นโค้ชบาสนะฮะ
ชื่อบาสครับ
อ๋อชื่อบาสนะฮะนึกว่าโค้ชบาสสเก็ตบอร์ดไม่ใช่นะฮะ
ขยี้ทุกเม็ดเลยครับ ละเอียดยิบเลยครับ
มันมาตั้งแต่สามเหลืองแล้วนะไอ้มุกนี้ครับ
แต่มาเป็นด้านปิ๊กอยู่ด้านซ้ายครับเนี่ยปิ๊กรอเพื่อนก่อนครับ หันไปมองเพื่อนไปไหนหมดวะ
นักเตะอินดี้ครับนี่ไง
ตู่ครับนี่เอลวิสเพสลี่มาเองครับ
ขาร็อกเลยฮะ
ขาร็อกเลยครับ
โอ้โห
ไอดอลคนนี้พี่ตูนนะครับ
นักเตะอินดี้นะฮะขนาดนั่งขี้ก็ยังเล่นเฟสนะฮะอินดี้ขนาดไหนนะฮะ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วปั๊มบอลมาทางได้ครับกิน
โอ้โห
เปิดติดครับ
ติดครับ โอ้โหเปิดแป๊บเดียวนี่เหลือประมาณ4 นาทีแล้วครับ4 นาทีต่อจากนี้เหมือนกันนะ Bird phone สนามนี่มันสนุกช่วงท้ายเกมแบบนี้แหละครับ 3-4 นาทีสุดท้ายครับ ป๋อง ให้มาปิ๊กครับ ต่ำลงมาหน่อยมันล้วงบอลครับแล้วมองทำท่าจะโยนล็อกหนีไปเลย ตรงกลางไม่มีใครเข้าโดนแย่ถือครับเอเป็นไงชาวล็อกครับเนี่ยแหละครับชาวล็อกโอ้โหไม่ได้ยิงอีกแล้วครับ โอ้โหมันอินดี้จริงๆครับ
คนที่ไม่อินดี้จะไม่เข้าใจนะฮะว่าทำไมเขาไม่ยิงจังหวะแรกนะฮะ
โอ้ ใช่ครับแม่เพื่อนก็งงว่ามันทำอะไรของมันครับแม่
ก็จะเพิ่มความหล่อให้ตัวเองนะฮะ
ใช่ครับแต่ตะกี้ถ้าล็อกผ่านนี่มีโอกาสได้โล่งๆกับผู้สาวตูเลยครับ
อ้าวแล้วเบิร์ดโฟนครับสวนขึ้นมาจังหวะนี้ครับแม่ฟองยังไวนะฮะ
ไวครับแม่ ใช้ได้เลยครับถือว่าอ่านเกมไว้แล้วครับ
นอกจากเท้าจะไวแล้วมือยังไวด้วยนะฮะ
โอ้โหจบนี่เป็นว่าเล่นเลยครับ
พูดถึงฟุตบอลนะฮะอย่าคิดไปอย่างอื่นนะฮะ
เล่นเลยครับแม่ไม่รอใช่ครับไม่รอแล้วนะครับหวานเย็น
ผู้ตัดสินให้เล่นแล้วนะฮะ ไม่รอนะครับ
ยังอยู่ทางด้านเจ้าเอ คืนให้มาตรงกลางครับลงเลยปิ๊กล็อกเข้าซ้ายจะดีดให้เอทีหนึ่ง แต่ยิงไหมยิงนี่แหละครับแม่อยู่ดีมันก็ยิงครับ
เปลี่ยนสเต็ปไปมากครับแล้วซัดลูกนี้เปรี้ยงเดียวเลยครับเสาแรกครับ
โอ้ฝั่งตรงข้ามก็ปวดหัวกับมันเหมือนกันนะครับบางที
โอ้โห โอ้นี่ 3-1 เลยครับ
ไอ้ลูกต้องยิงมันล็อกครับไอ้ลูกต้องล็อกมันยิงครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับ
เล่นดีนะฮะที่พูดนี่คือชมนะฮะ
ชมครับล้วนๆเลยครับ
ล้วนๆนะจากใจด้วยนะฮะ
จากใจเลยครับ
โอ้ 3-1 ครับช่วงท้ายครับบาดเย็น แหม สองลูกรวดครับนี่นะฮะเกมแบบนี้ครับวัดกันที่สมาธิครับ เกมค่อนข้างที่จะ อยู่ในกรอบนะฮะกิมนะฮะ
สูสี
อยู่อย่างนั้นนะฮะ
เปิดมาหนึ่งลูกนี้ไม่ถึงครับโดนทางด้านเจ้าน้าโมงได้เอาครับถึงทางด้านเจ้าชำเท้าซ้ายไม่ทันขนาดครับโอ้โหไม่ได้ยิงครับโดนประกบสองคนเลยครับ ตรงกลางเก็บได้ครับเป็นหวานเย็นเอาแล้วเอลูดไปตบมาตรงกลางหนึ่งให้อีกทีหนึ่งเตาจับล็อกเข้าซ้ายแปะโอ้โหตีครับลูกนี้
เราจะลุยไปเป็นปลาช่อนเลยนะฮะ
มาแล้วครับทีนี้เป็นทางด้านเจ้าน้าบ้างนะครับไม่ใช่ครับโอ้โหลูกนี้ได้เอ้า